สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เนาะจ้าไปเบิ่งแนวทางนี้แนวทางของแอดคู่เมืองว่าซั่นพี่น้องค่ะเอ่อ แอดคู่เมืองบอกว่าตำไทยงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะตำไทยงวดนี้เด่นอยู่ที่เจ็ดกับเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าเนาะค่ะไผมักแนวทางแอดคู่เมืองก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะแอดเวียงพิงดับหลักร้อย ดับเฉพาะหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขดับแอดเวียงพิงนะคะเพิ่นบอกว่า แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ดับหกหลักร้อยว่าสั่นพี่น้องค่ะหกว่ามาหลักร้อยเนาะแอดเวียงพิงเราว่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดชวโรดเนาะค่ะสามสูตรว่าสั่นพี่น้องค่ะสามสูตรชนกันอยู่ที่สี่กับหกแนวทางเทิงนะพี่น้องเด่นได้ทุกหลักเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดโชยุนะแอดโชยุบอกว่าเด่นเด่นบนนะคะหกเก้าศูนย์ว่าสั่นพี่น้องค่ะหกเก้าศูนย์ว่าสั่นเนาะเด็กเด่นเด่นบนนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยแอดต้อมเหรียญสลึงว่าสั้นเลขเด่นเพิ่นนะคะสามตัวแคบหน้าจอได้เลยนะคะ สามตัวเพิ่นแคบหน้าจอเลยเนาะพี่น้องมันอยู่แปดคู่เนาะแต่ว่าสองตัวท้ายเพิ่นแม่มีแค่สี่สาม สี่หก หกสามและหกหกประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อ เพิ่นบอกว่าวิ่งล่างว่าสั้นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นสองสำหรับเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะเน้นสองหนึ่งแขนแขนเด้อพนาพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาอาอุว่าสั้นมาเบิ่งค่ะเพิ่นวงกลมไว้สีแดงยายไพ่จะอ่านตาวงกลมเพิ่นวงกลมให้เนาะเพิ่นเด่นที่สี่สอง สี่หนึ่ง สามสอง สามหนึ่งและสองหนึ่ง เน้นในวงกลมว่าสั่นในเด่นในวงมาอาอุเนาะค่ะเอานี่แคปหน้าจอเลยนะคะอ่า ดับ สิบหน่วยขังเทิงดับสองตัวเทิงนะคะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอเลยนะคะแอดหมกเนาะพี่น้องเนาะเด่นบนดับบนเพิ่นเนาะค่ะดับสองตัวบน ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี่เนาะงวดที่แล้วมาสามเจ็ดว่าสั่นงวดนี้สอง สองสาม สองสอง เจ็ดสามและเจ็ดสองนกกระหองดีดีจ้ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเด่นตัวเดียวบนล่างงวดที่แล้วเด่นหนึ่งมาบนแต่ว่ามาหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดมาได้ทุกหลักแล้วก็มาบนล่างเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางสูตรนี้ตามล็อกพี่น้องงวดที่แล้วเจ็ดสามเนาะงวดนี้เพิ่นเด่นวงกลมคือแปดสาม แปดหนึ่ง หนึ่งสี่ ห้าสาม ศูนย์สี่และหกสี่เนาะสำหรับแนวทางตามล็อกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพระอาจารย์ปริศนาวสันพี่น้องค่ะสามหนึ่ง สามหก หนึ่งหนึ่ง สามสามเด้อพนาเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพอ่านตัวเด่นให้ชุดเต็มและชุดวัดใจของแอดนำค้างเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าสี่เก้ากันศูนย์สามแต้มสามแต้มล่างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเจซีวสันหกเจ็ดแขนแขนเด้อวสันแนวทางจับคู่เนาะค่ะอ่าแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าล่องหกหาพะนะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเมระยองเด่นบนเออเด่นบนล่างเก้าเนาะค่ะมีเก้าหนึ่งกับเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสีเกตว่าซั่นเด่นหลักร้อยนะคะเด่นหลักร้อยสี่กับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นทดลองคิดค้นมาใหม่ว่าซั่นคนสีเกตเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเลขปฏิทินนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นสองสี่นะคะสองสาม สี่สาม สองห้า สองหก สี่ห้าและสี่หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบาวคิวว่าซั่นเลขเด่นเด่นสิบหน่วยสองเด่นเด่นสิบหน่วยล่างเนาะงวดที่แล้วเด่นเจ็ดงวดนี้ก็เจ็ดคือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลูกพ่อโซทอนนะคะน่าจะเป็นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสี่หนึ่ง สี่สาม ศูนย์หนึ่งและศูนย์สามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขกำลังวันเนาะพี่น้องเนาะเลขกำลังวันบอกว่าเด่นสี่สองสองอ่าสี่สองแปดนะคะมาได้บนล่างของน้องเฟ่หรือว่านอขอก่อนเนาะจ้ะเนาะต่อไปแล้วจ้ะคุณพี่พรสรุปล่างแล้วฟันเน้นๆแล้วหกหนึ่ง หกเจ็ด เก้าหนึ่งและเก้าแปดนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสรุปแล้วพี่น้องคะสัญจรกำแพงเพชรวาสันหลักสิบเก้ากับสองหลักหน่วยหนึ่งกับสี่เน้นสองหนึ่งกับเก้าสี่ส่วนเก้าหนึ่งกับสองสี่เป็นตัวรองเก้าสี่มัก มักเก้าสี่ค่ะพี่น้องค่ะให้ชอบชอบเก้าสี่ทำไมไม่ชอบสองหนึ่งเพราะสองหนึ่งเด็กสองติดเออเลขหนึ่งติดดับใจไพ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยมักตัวใดกระจวดจาดเด้อพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวันชัยเด่นลางสวัสดีครับว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเด่นลางของเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่หกเก้าเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขล็อกจากกทมอย่างเดียวเด่นสองเน้นสองหนึ่งก็สองเจ็ดนะคะ ต่อไปเลยจ้าเลขมาลางยากว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดเทพบลือเนาะเพิ่นบอกว่าสี่หกแปดบ่มาลางว่าสั่นพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นสามตัวบนแนวทางของอ่าคนคอคนคอหวยเนาะ แปดสี่เก้าเนาะค่ะ แล้วเพิ่นตัวเน้นก็แปดหนึ่งเจ็ดเนาะ ส่วนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอสามตัวบนของหวยคนคอหวยเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งบานสองตัวเทิงเน้นคือสี่เก้ากับหนึ่งเจ็ดนะคะ เอาไปลุ้นเบิ่งเด้อว่าซั่น ส่วนตัวรองเพิ่นมีสองเก้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด และหกเจ็ดเนาะ ต่อไปเลยพี่น้องแนวทางล่างเด่นสองรองหกเน้นหาสองก็เก้าหกเนาะค่ะ ส่วนเจ็ดสอง สี่สอง เก้าสอง เจ็ดหก สองหก ห้าหกเป็นตัวรองนะคะผู้ใดกระเด็นตาสองลางเนาะพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า